อาจารย์สมศักดิ์ได้มี การแสดงความคิดเห็น ผ่านทางด้าน Facebook เมื่อประมาณ เดี๋ยวนะ โพสต์เดียวเลยเมื่อประมาณ2ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะบอกว่าดีแล้ว ที่พูดกันตรงๆดีกว่า ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยก็น่าจะแปลได้ว่าถ้าพิธาเนี่ยไม่ได้เสียงของสวก็คือสวเนี่ยไม่โหวตให้กับพิธา เพื่อไทยเนี่ยก็จะหันไปจับมือกับพลังประชารัฐนะคะก็คือขั้วรัฐบาลเดิมเนี่ยแหละก็คือพลังประชารัฐนะคะแล้วก็ภูมิใจไทยหลักๆประมาณนี้ ทีนี้จำได้ใช่ไหมคะว่าที่ผ่านมามี่จะพูดมาโดยตลอดเลยว่าเราก็มองนะคะว่า ไอเดียต่างๆเนี่ยที่ทักษิณเอ่ยหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งเอ่ยเนี่ยเขาน่าจะมีการวางตัวไว้พอสมควรแล้วแหละว่าถ้าถึงที่สุดแล้วเนี่ย ก้าวไกลไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้มันก็เป็นโอกาสของเขาเป็นสิทธิอันชอบธรรมที่เขาเนี่ยจะสามารถขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาลได้ถูกไหมคะเพราะว่าเราให้โอกาสคุณแล้วแต่คุณทำไม่ได้ไงก็ต้องถึงตาเราแล้วแหละ ซึ่งเราก็มองว่าเขาน่าจะมีหนทางไว้แล้วแหละ น่า เขาเรียกอะไรน่าจะมีการดีล ผ่านคร่าวๆไว้แล้วว่าเนี่ยโอเคเรามา say yes กันดีกว่า ถ้าเกิดว่าอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเป็นรัฐบาลร่วมกัน นะก็เนี่ยแหละก็คือเห็นไหมคะว่าตอนนั้นเขาเคยพูดใช่ไหมคะว่าเอ้ยไม่ เราจะต้องจับมือกับ ก้าวไกลอย่างแน่นอนเราจะดันให้คุณพิธาเนี่ยจะตั้งรัฐบาลให้ได้ ก็ขอยืนยันแล้วก็มีการฟาดงฟาดงานด้วยนะว่า เราพูดเป็นครั้งที่501 502 503 504แล้วอะไรแบบนี้แล้วก็เมื่อวันก่อนก็เพิ่งจะออกมายืนยันใช่ไหมคะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะจับมือไปด้วยกันเราก็จะอยู่ไปด้วยกันตลอดไปนะคะก็คือเหมือนว่าไปตลอดรอดฝั่งแน่นอนสำหรับ8พรรคร่วม MOU แต่สุดท้ายแล้วนะคะวันนี้ก็มีการ โพสต์นะคะตามที่ทุกคนได้เห็นบนหน้าจอเลยเนาะของคุณอนุชาไทย PBS นะคะได้มีการทวิตขึ้นมาบอกว่า ภูมิธรรมรองหัวหน้าเพื่อไทยได้บอกกับผมว่าเพื่อไทยเนี่ยยังหนุนก้าวไกลแล้วก็สนับสนุนให้คุณพิธาเนี่ยเป็นนายก แต่ถ้าถึงทางตัน ไม่สามารถผ่านด่านของการโหวตของสวไปได้แล้วเนี่ย การสลับขั้วนะคะจับมือ กับพรรครัฐบาลเดิมก็ถือว่าเป็นทางออกทางหนึ่ง เพราะไม่อยากที่จะให้มีนายกคนนอก หรือรัฐบาลแห่งชาติ นะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะเพื่อไทยก้าวไกลพิธาลิ้มเจริญรัตน์นายกคนที่30จัดตั้งรัฐบาลก็เห็นไหมคะว่าสุดท้ายแล้วมันก็มาลงตรงที่เราเคยวิเคราะห์ไว้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนั้นที่เราเคยพูดไปแล้วอาจจะมีคนไม่พอใจแล้วจะมาหาว่าเราปั่นมันไม่ใช่เลยเห็นไหมคะว่าในสิ่งที่เราเคยพูดไว้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง แล้วเราก็ไม่ได้ไปตำหนิคุณนะแต่เราแค่พูดความจริงไงว่าคือคุณก็ควรที่จะพูดมาเลยอ่ะคืออย่าไปเป็นนางเขาเรียกอะไรอ่ะ นางเอกในการดื่มน้ำส้มบีบน้ำตาว่าถูกกระทำอะไรแบบนี้แต่ว่าความเป็นจริงมันก็คือเห็นไหมคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็รู้ถึงสิทธิของคุณตรงนี้แล้วคุณก็เตรียมการเอาไว้แล้วว่าโอเคเดี๋ยวเราจะมีการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งบอกตามตรงนะเราก็ไม่เชื่อหรอกว่า สมมติว่าคุณจะมาบอกว่าโอ้ฉันรู้ดีว่าฉันเนี่ยมีสิทธิเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นพรรคอันดับที่2แต่ฉันเนี่ยยังไม่เคยที่จะไป ดีลกับใครเลยฉันยังคง รอ ให้ถึงวันนั้นจริงๆแล้วฉันค่อยมานั่ง จัดตั้งรัฐบาลของฉันเองมันเป็นไปไม่ได้แล้วถึงได้บอกว่าการที่คุณจะพูดแบบนั้นน่ะมันก็จะดูแบบเหมือนขี่ม้าโพนี่เกินไป เพราะคนที่พรรคการเมืองเนี่ยเขาก็ต้องทำไปตาม step ของเขาอยู่แล้วถูกไหมคะว่าโอเคเขาเป็นพรรคอันดับ2เขาก็จะมีการเตรียมดีลอะไรกันไว้คุยอะไรกันไว้นะคะก็คือเหมือนกับว่าถ้าอันดับ1เนี่ยทำไม่ได้อันดับ2ก็จะจัดตั้งรัฐบาลแทนซึ่งเราก็มองไงว่าคุณก็เลยต้องมีการ คุยเกริ่นกันเอาไว้แล้วนะว่าเราจะมาร่วมมือกันนะเพราะฉะนั้นถ้าถึงเวลานั้นปุ๊บสวไม่โหวตให้นะมันถึงที่สุดแล้วมันถึงทางตันปุ๊บเนี่ยคือแน่นอนนะคะอุ๊งอิ๊งหรือว่าพรรคพวกนี้ก็จะผงาดขึ้นมาเลยก็คือเหมือนกับว่าไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งรอกันจัดตั้งตอนนั้นมันเป็นไปไม่ได้นะอันนี้เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ ถูกไหมคะคือไม่มีใครหรอกที่รอจนกระทั่งถึงณเวลานั้นแล้วค่อยมานั่ง อะไรกวักมือกันในรัฐสภาบอกเธอมาเข้าร่วมกับฉันไหมอะไรเงี้ยไม่ใช่ นะมันเป็นเรื่องที่ตลก พอถึงเวลาเขาก็จะ โหวตกันไปเลยว่าเนี่ยแคนดิเดตคือใครอ่ะอุ๊งอิ๊งนะคะหรือว่าเป็นใครลุงตู่หรือจะเป็นประวิตรหรือจะเป็น อนุทินก็ว่าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ได้เผยในสิ่งที่เราเคยบอกเอาไว้แล้วแต่ตอนนั้นคุณไม่ยอมรับไงคุณก็จะพยายามทำเหมือนแบบโอ้ฉันใส่ซื่อบริสุทธิ์นะฉันเป็นนางเอก เนี่ยฉันชัดเจนมากแล้วแต่ว่าฉันก็โดนกล่าวหาพอสุดท้ายแล้วเห็นไหมคะว่าพอข่าวช่วงนี้มันออกมาหนักมากเลยว่ายังไงพิธาก็ไม่ได้เป็นอยู่แล้วโดนฟันฉับแน่นอนหรืออะไรเนี่ยเห็นไหมคะว่าสุดท้าย ทางไทย PBS เนี่ยก็ออกมาพูดนะคะบอกว่าภูมิธรรม รองหัวหน้าเพื่อไทยเนี่ยก็ได้ออกมาบอกเลยว่ายอมรับ ว่าถ้าถึงทางตันแล้วเนี่ยก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น สิทธิอันชอบธรรมของพรรคเพื่อไทยที่จะขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาลนะ แล้วสุดท้ายเขาก็จะต้องไปเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะผันออกไปเป็นรัฐบาลโดยทิ้งก้าวไกลเอาไว้ให้เดียวดายเป็นฝ่ายค้าน ซึ่งจำได้ใช่ไหมคะตอนนั้นที่มี่ยังได้เน้นแล้วเน้นอีกนะถึงทาง 5-6 แพร่งอะไรทั้งหลาย แล้วก็เราก็ได้พูดอะเนาะว่าเราก็มองว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาก็อาจจะ หักหลังก็คือไม่ได้มา จับมือกับ พรรคก้าวไกลหรอก แล้วตอนนั้นเนี่ยทางคนที่สนับสนุนเพื่อไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยพอใจเราหาว่าเราเนี่ย เสี้ยมหรือว่าพยายามที่จะให้ร้ายหรืออะไร แต่เห็นไหมคะว่าสุดท้ายแล้วนักข่าวก็เป็นคนเผยออกมาเองว่าคุณภูมิธรรมเป็นคนพูดเองว่า ถึงที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะต้องไปเป็นรัฐบาลกับภูมิใจไทยหรือว่าพลังประชารัฐ เพราะฉะนั้นถามนิดนึงและไอ้ประโยคที่คุณให้หมอชลน่านไปจับมือไปกอดกันไป เข้ามงคลสมรสนะคะเข้าพิธีมงคลสมรสแล้วบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะจับมือเราก็จะอยู่ด้วยกันร่วมหัวจมท้ายกัน8พรรคนะคะก็คือพร้อมที่จะย้ายไปเป็นฝ่ายค้านหรืออะไรอันนี้คือเป็นเรื่องลวงโลกทั้งเพ นะก็ดูเอาแล้วกันนะคะว่าในสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะแล้วเราเนี่ย เคย เขาเรียกอะไรเคยโกหกหรือเปล่า คือเราเนี่ยพูดไปตาม ความจริงเลยนะแล้วก็เห็นไหมคะว่าตอนที่เราพูดไปเนี่ยคนที่ สนับสนุนเพื่อไทยเนี่ยอาจ จะด่าเราก็ได้อาจจะ ไม่ชอบในสิ่งที่เราพูดแต่ว่าสุดท้ายในสิ่งที่เราพูดมันก็เป็นไปตามความจริงนะเนี่ยแหละเราถึงได้บอกว่าเราไม่เคยมีอคตินะเราไม่เคย ไม่ชอบเพื่อไทยหรืออะไรแต่ว่าเราแค่วิเคราะห์ไปตามเนื้อผ้าในสิ่งที่มันควรจะเป็น นะคะก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่าถ้าเพื่อไทยทำอย่างนี้แล้วจริงๆเนี่ยปฏิกิริยาของคนในสังคมเนี่ยจะคิดยังไงนะเห็นไหมคะว่าเราก็มีการไกด์ไลน์เนี่ยหรือว่าพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วว่า ถ้าทำแบบนี้มันต่างอะไรกับการหักหลังหรือเปล่าล่ะถูกไหมคะเพราะว่าตอนที่มีคนมาวิเคราะห์หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ถึงพรรคคุณว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็เทกระจาดก้าวไกลหรือว่าหักหลังแทงข้างหลังคุณก็ออกมาโวยวายกันเต็มไปหมดเลยโอ๊ยใคร เนี่ยมันให้ร้ายพรรคเรามันเสี้ยมพรรคเราทั้งที่ว่าเราเนี่ยจริงใจกับพรรคก้าวไกลมาโดยตลอดเราก็บอกว่าจะจับมือกัน ไปตลอดรอดฝั่งเหมือนที่ได้มีการประกาศออกมาเมื่อวันก่อนเพิ่งจะ 2-3 วันที่ผ่านมานี้เองอะที่บอกไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เราจะจับมือกับพรรค8พรรคเนี่ยไปด้วยกันเราจะอยู่ไปด้วยกันแล้วก็เห็นไหมคะออกมาชื่นมื่นมากเลย แต่ เขาเรียกอะไรหม้อข้าวยังไม่ทันดำนะคะมาแล้ว เพราะฉะนั้นทางอาจารย์สมศักดิ์ก็เลยแปลให้ง่ายๆนะบอกว่า ดีแล้วก็พูดตรงๆกันไปเลย พูดกันตรงๆไปเลยดีกว่า ถ้าแปลไทยเป็นไทยก็คือถ้าพิธาไม่ได้เสียงสว ไม่ได้รับการโหวตจากสวเพื่อไทยก็จะหันไปจับมือลุงนะรัฐบาลเดิมเลยก็คือภูมิใจไทยกับพรรคพลังประชารัฐนะคะอันนี้ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะถ้าดาออกมานะแล้วก็มีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะไปหมดเลย ในใต้โพสต์นะคะมีคนเขาเข้าไปถามบอกว่าหมายความว่ายังไงคะอันนี้มี่ก็งงเหมือนกันนะยังต้องถามอีกเหรอ อาจารย์สมศักดิ์ก็เลยไปตอบว่าแปลว่าถ้าพิธาเนี่ยไม่ได้เสียงสวเพื่อไทยก็จะหันไปจับมือ นะเราก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาแปลไม่ออกหรือ นะคะอันนี้ก็ โอ้โหมีคอมเมนต์เยอะเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็อ่านกันไม่หวาดไม่ไหว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะสนใจอยากจะเข้าไปอ่านใต้โพสต์ของอาจารย์สมศักดิ์ ก็ได้นะแล้วก็รู้สึกว่ามีคนเอาลิงก์มาปล่อยนะ บอกว่าภูมิธรรมเนี่ยยอมรับว่าสลับขั้วตั้งรัฐบาล อันนี้เป็นหัวข้อเนาะแล้วก็มีคนเขาบอกว่าฟังแล้วก็สรุปได้ว่าข้อความที่เขียนมาเนี่ยเป็นคำพูดของนักข่าวเองทั้งหมด โดยที่ผู้ให้สัมภาษณ์เนี่ยไม่ได้ตอบรับ เห็นด้วยใดๆเลยแถมยังให้เหตุผลด้วยว่ามันทำไม่ได้เพราะว่ามันขัดกับเจตนาของประชาชนไม่ได้ต่างอะไรกับการเอานายกคนนอกเลยอันนี้เป็นคนที่สรุปมาให้นะว่าเขาฟังแล้วแต่ว่า ในช่วงท้ายก็บอกว่าสรุปว่าเจอนักข่าวเนี่ยยัดคำพูดใส่ปากยัดแบบน่าเกลียดมากเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปฟังก็ไปฟังได้นะอันนี้เป็นความคิดคนที่ เอาลิงก์มาปล่อยแล้วก็พยายามเนี่ยสรุปให้ทีนี้เนี่ยอาจารย์สมศักดิ์ ก็ได้เข้าไป คอมเมนต์อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามี่ยังไม่ได้ฟังนะเพราะว่า พอดีว่ามี่เห็นกระทันหันว่ามันมีข่าวของอาจารย์สมศักดิ์เราก็เลยเนี่ย มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังแต่แน่ใจเลยว่าอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยน่าจะได้ฟังแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขออ้างอิงนะคะว่าอาจารย์สมศักดิ์ก็มาตอบโต้บอกว่า ไม่เลยเขาไม่ได้สรุป คำพาดหัวออกมา แต่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธเลยเพียงแต่พูดว่ารอเวลา รอให้เวลาเนี่ยมาถึงแล้วการตัดสินใจก็จะเกิดขึ้นก็คือถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านก็คือไม่ได้ปฏิเสธไง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสมมตินะคะนี่พูดกันแบบยุติธรรมเลยสมมติว่า เรานั่งคุยกับเพื่อน แล้วอยู่ๆเนี่ยเพื่อนก็มาสรุปคำพูดของเรา ไม่ใช่สรุปคำพูดของเราสรุปขึ้นมาเองอะสมมติเราเล่าอะไรกันสักอย่างหนึ่งคุยกัน3คนก็ได้ แล้ว คุณเอเนี่ยก็อยู่ๆก็มาสรุปคำพูดของเราขึ้นมาลอยๆว่าเนี่ยแสดงว่ามี่เนี่ยพูดแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยมี่คิดว่าอย่างนี้คิดว่าฟอร์ดทัดเทพเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วซึ่งเราอยู่ในเหตุการณ์อ่ะอันนี้พูดกันจริงๆเลยนะว่าถ้าเราเป็นคนได้ฟัง แล้วมีการกล่าวอ้างว่าคำพูดอันนี้มันเป็นคำพูดของเรานะมันเป็นการตัดสินใจของเราเป็นข้อความของเราอะไรแบบนี้ ถ้ามันไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็ต้องแย้งสิเราก็ต้องปฏิเสธว่าเฮ้ยไม่ใช่ผมยังไม่ได้พูดแบบนั้นเลยถูกไหมคะอันนี้ในลักษณะของคุณภูมิธรรมก็คือต้องแย้งสิว่าอ้าวผมยังไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยนะคุณ อย่าพูดอย่างนี้สิผมเสียหายอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้แย้งไปเลยแต่กลับกลายเป็นว่าถ้าสมมติว่านักข่าวสรุปแล้วเนี่ยคุณก็ยังเฉยหรือว่าไม่ได้ตอบรับอะไรเลยเนี่ยแสดงว่ามันเป็นการเหมือนกับยอมรับไกลๆนะแล้วก็อย่างที่อาจารย์สมศักดิ์ได้พูดไงว่าไม่เลยนะเขาไม่ได้ออกมาสรุปคำพาดหัวออกมาแต่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธเลยเพียงแต่พูดเสริมขึ้นแค่นั้นเองว่า รอให้เวลาเนี่ยมาถึงแล้วการตัดสินใจก็จะเกิดขึ้นโอ้โหเห็นไหมคะมันก็ยังไงอยู่แต่ทีนี้เนี่ยมีคนมากมายเลย นะคะที่ เข้ามา ร่วมแสดงความคิดเห็นนะบางคนก็บอกว่าดูแล้วเป็นอย่างที่ คนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพูดไว้จริงๆ แต่ก็มีอีกคนนะคะมาบอกอ้าวอย่างนี้ก็แย่สินักข่าวเนี่ยสร้าง ข่าวลวงข่าวปลอมนะคะ fake news นะคะ แล้วก็ บางคนก็มาเห็นด้วยแล้วก็บอกว่าอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยขยันปั่นนักข่าวก็ปั่นมั่วไปหมดเลย นะคะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็มาแย้งนะคะมาแย้งคนนั้นเนี่ยแหละที่พูดบอกว่า คุณภูมิธรรมเนี่ยไม่ได้พูดแบบนั้นนักข่าวเนี่ยปั่นเองมีคนมาแย้งนะคะบอกว่ายังไม่เห็นตรงไหนเลยที่ภูมิธรรมเนี่ยปฏิเสธหรือบอกว่า ทำไม่ได้ เขาแค่บอกว่ามันยากมันขัดกับเจตจำนงของประชาชน และต้องเอาไปคิดให้มันรอบคอบ และก่อนที่เขาจะพูดแบบนี้เนี่ยเขาได้บอกด้วยว่าถ้าถึงทางตันประชาชนก็ควรที่จะเข้าใจ ว่าการสลับขั้ว ตกลงกันในรัฐสภาถ้าจะเทียบกับนายกคนนอกเนี่ยอันไหนแย่กว่าโอ้โหอันนี้ก็ยิ่งชัดเจนเลยนะเห็นไหมคะมันขึ้นอยู่กับการตีความนะซึ่ง มันทำให้เราเห็นชัดเจนเลยว่าทางคุณภูมิธรรมเนี่ยเปิดทางลงอันนี้เรามองว่าภูมิธรรมเขาเปิดทางลงนะในการอธิบายตรงที่ว่า เนี่ยมันขัดกับประชาชนนะ แต่ก็ ต้องเอาไปคิดให้รอบคอบและแถมท้ายด้วยว่า ถ้าถึงทางตันประชาชนก็ควรที่จะเข้าใจ ว่าการสลับขั้วตกลงกันในรัฐสภาเนี่ยถ้าไปเทียบกับนายกคนนอกเนี่ยอันไหนมันแย่กว่าก็เห็นไหมคะเป็นการชี้นำด้วยซ้ำ นอกจากจะหาทางลงแล้วยังไม่พอยังชี้นำด้วยซ้ำว่า เนี่ยคุณก็ลองดูสิถ้าไปเปรียบเทียบกับนายกคนนอกเนี่ย การสลับขั้วกันในรัฐสภาเนี่ยมันยังจะดีสักกว่านะ นายกคนนอกรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยมันแย่กว่านะเว้ยอะไรแบบเนี้ย เนี่ยแหละเห็นไหมคะว่ามันขึ้นอยู่กับการ ตีความหมาย ว่าอะไรยังไงแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามี่ยังไม่ได้ฟังแต่ว่าอ่านจากไอ้คำพูดที่เขา นำมาลงกันเนี่ยมันทำให้เราวิเคราะห์ได้แบบนี้ซึ่งมี่ก็มองเหมือนลักษณะของอาจารย์สมศักดิ์ว่าในเมื่อคุณไม่ได้ปฏิเสธแล้วคำพูดของคุณเนี่ยยังเป็นการแก้ต่างให้ตัวเองด้วยซ้ำถึงแม้ว่าคุณจะพูด เขาเรียกอะไรสนับสนุนตัวเองไม่ให้มันดูน่าเกลียดเกินไปด้วยการที่พยายามที่จะเน้นว่าเอ้ยมันทำไม่ได้แบบคล้ายๆว่าไม่ใช่ทำไม่ได้คือมันยาก เพราะว่ามันขัดกับเจตจำนงของประชาชนเห็นไหมคะเนี่ยแหละคือเป็นการไว้ตัวนิดๆมี่มองว่าเป็นการไว้ตัวนิดๆว่า จะได้ดูไม่น่าเกลียด คือพยายามที่จะหา เหตุผลในการสนับสนุนตัวเองว่าเฮ้ยเนี่ยฉันยังคำนึงอยู่ตลอดนะถึงมติประชาชน ยังไม่ได้อยากจะอ่อนๆตามไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มีการอธิบายเพิ่มเติมว่า จะเอาไปคิดให้มันรอบคอบนะแล้วถ้ามันถึงทางตันเนี่ยประชาชนก็จะเข้าใจเราเองว่าเราเนี่ยมีความลำบากใจมาตั้งแต่ต้นเลยเห็นไหมคะว่าโอ้โหเนี่ยคำนึงถึงมติประชาชนแล้วก็คิดว่ามันยากเดี๋ยวต้องเอาไปนอนไม่ใช่เอาไปนอนเอาเท้าก่ายหน้าผากคิด นะคิดให้มันถี่ถ้วน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อมันถึงทางตันแล้วมันก็ต้องหาทางออกทีนี้ถ้าหาทางออกเนี่ยก็อยากให้ประชาชนได้เข้าใจว่าการสลับขั้วในรัฐสภาเนี่ยมันย่อมที่จะดีกว่ามีการตั้งรัฐบาลแห่งชาติหรือว่านายกคนนอกก็เนี่ยแหละเห็นไหมอันนี้มี่มองส่วนตัวนะว่ามี่มองว่ามันครบพร้อมเลยอ่ะมันพร้อมที่ถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งเพื่อไทยจะสลับขั้วปุ๊บเนี่ยก็ไม่ผิดไงเพราะว่าหาทางลงเอาไว้หมดแล้วคือเนี่ยบล็อกเอาไว้หมดเลยว่าโอเคเนี่ยโอ้โหเราลำบากใจมากเลยเราไม่อยากจะนั่นเลยนะแต่ถ้ามันมีการสลับขั้วปุ๊บเนี่ยก็คือมันถึงทางตันแล้วจริงๆคือเราพยายามทำดีที่สุดแล้วนะเราสนับสนุนก้าวไกลมาโดยตลอดนะประมาณนี้ แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะคะบอกว่า ระดับนี้แล้วเนี่ยจะให้ตอบ1 บวก 1เป็น2ตรงๆแบบนี้คงไม่เหมาะหรอกจะบอกว่าไม่ก็ไม่ได้เดี๋ยวก็เกิดผิดแผนก็เลยต้องตอบแบบวนสนามหลวงซะ2รอบอันนี้เห็นด้วยเนี่ยแหละคือนักการเมืองนะคะมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้ นะแล้วยิ่งเป็นนักการเมืองที่มี เขาเรียกอะไรนะมีชั่วโมงบินสูง นะคะอย่างคุณอ้วนภูมิธรรมเนี่ยก็นะก็เรียกว่าอะไรบินวนสนามหลวง2รอบนะคะ ต่อมามีคนบอกว่าถ้าฟังจนจบ จะจับคำพูดได้ว่าต้องมาหารือพิจารณากันอีกทีหนึ่งถึง3ครั้งเลยเป็นคำตอบแบบมีช่องลอดเห็นไหมคะนี่คนนี้มองเหมือนมี่เลยก็คือหาทางลงเอาไว้เรียบร้อยแล้วคือเอาโอเคแล้วกูปลอดภัยแล้วกูพยายามที่จะแสดงให้เห็นถึงความยากลำบากตัดสินใจลำบากแต่กูก็มีการคำนึงถึงมติประชาชนอยู่ตลอดเวลาก็คือสำนึกในมติของประชาชนไม่อยากจะทำเลยอะไรแบบนี้แต่ว่าเนี่ยดูสิเนี่ยเราพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะอะไรประมาณนี้ แล้วก็คนนี้เขาบอกว่าเนี่ยพยายามเน้นถึง3ครั้งแล้วก็เป็นการตอบแบบมี ช่องลอดนะคะก็คือเหมือนลอดช่องของวิษณุเครืองามเลยเห็นไหมพยายามที่จะมีการ หาทางไปอ่ะซิกแซกอ่ะว่ากันเถอะนะรถติดซิกแซกไปเลย แล้วก็บอกว่าไม่ปิดกั้นด้วยการปฏิเสธแบบตรงๆว่าจะไม่เกิดขึ้นตัวเลือกหรือว่าทางนี้แบบ 100% เป็นท่าทีแล้วก็ แบบเดียวกับตอนหาเสียงที่ไม่กล้าที่จะแสดงจุดยืนไม่เอาลุงเอาลุงไม่เอาลุงแต่อุ้งอิงก็ตอบว่าทุกอย่างเป็นไปได้จนกระแสเปลี่ยนถูกต้องเพราะตอนนั้นมี่ก็ได้พูดเหมือนกันว่าอุ้งอิงเนี่ยพูดตลอดเวลาเลยว่าเวลาที่มีการดีเบตหรือว่ามีการสัมภาษณ์ในรายการอะไรต่างๆเนี่ยอุ้งอิงคิดนานมากแล้วก็แบบ มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ก็คือมันอาจจะเป็นไปได้ก็คือตามสถานการณ์คล้ายๆว่าเขาไม่ปิดกั้นตัวเองไงมันไม่เหมือนเพื่อ มันไม่เหมือน ทางก้าวไกลมีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเราก็คือฟาดไปเลยก็เลยทำให้ หลายๆคนก็ออกมาเยาะเย้ยตอนหลังไงว่าอ้าวก็เนี่ยมึงปิดประตูไปหมดเลยไม่ใช่หรอก็สมน้ำหน้ามึงเนี่ยแหละคือสาเหตุที่เพื่อไทยทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะเพื่อไทยฉลาดไงในการที่ว่าไม่ปิดกั้นตัวเองเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใน สถานการณ์หน้ามันจนตรอกจริงๆนะคะไปต่อไม่ได้มันเจอทางตัน อุ้งอิงก็สามารถไปจับมือกับลุงได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่เคยลั่นวาจาเอาไว้ไงว่าจะไม่จับมือกับลุงเพราะฉะนั้นนี่แหละคือทางรอดก็เนี่ยแหละเห็นไหมคะก็เป็นการแสดงความคิดเห็นแบบไกลๆตีแบบรอบรั้วอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เข้าตรงกลางอะไรแบบเนี้ย แล้วก็คนนี้เขาบอกว่าก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำมาโดยตลอด นะแล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยก็มีการบอกด้วยว่าถ้ามันไปถึงจุดจุดนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องให้ประชาชนเนี่ยเขาเข้าใจด้วยว่ามันต้องมีทางออกที่ดี ได้ นายกคนนอกสรุปมันก็ตรงตามที่พาดหัวคลิปนี้เนี่ยแหละว่าการสลับขั้วเป็นทางเลือกสุดท้ายเพราะว่าไม่มีการยืนยันแบบหัวเด็ดตีนขาดเลยว่าทางนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นเห็นไหมคะเราเคยพูดมาโดยตลอดเลยว่าถ้าสมมติว่าคุณตีความหมายไม่ออกคุณอ่าน เกมการเมืองไม่ออกเนี่ยคุณก็จะไปตีความหมายแบบผิดๆเราก็ไม่แน่ใจว่าคนที่ตีความหมายแบบลักษณะแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นติ่งแดงเป็น แฟนคลับของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าพยายามที่จะหาทางรอดให้อะแต่ว่าเห็นไหมคะว่านี่อ่านจากไอ้ ข้อความที่เขามาลงเนี่ยเราก็มองในลักษณะแบบเดียวกับอาจารย์สมศักดิ์เลยว่ามันเป็นการหาทางลงให้กับพรรคเขา นะเป็นการเขาเรียกอะไรสับเป็นช่วงๆเลยว่า ถึงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะทำแบบนี้โดยมันไม่ผิดนะ มีการให้คำตอบล่วงหน้ากับประชาชนเลยว่า เนี่ยการสลับขั้วแบบนี้มันคือถึงทางตันนะมันคือทางออกร่วมกันกับประชาชนแล้วก็ ในรัฐสภาด้วยก็เลยมีการสลับขั้วกันซึ่งแน่นอนเลยในการสลับขั้วของพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำเพื่อประชาชนเพราะว่ายังไงมันดีกว่านายกคนนอกยังไงมันดีกว่ารัฐบาลแห่งชาติอยู่แล้วก็นั่นแหละ <laughs> ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอนะคะก็พูดมาหมดแล้วเนาะ แล้วก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยจะตัดสินใจยังไงตอนนี้ก็ยังไม่รู้หรอกการเมืองมันไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะอีโก้กันแต่มันคือการต่อรองเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดคืออันนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึง คือการต่อรองเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ดีกว่า <laughs> ผลประโยชน์ของพรรคการเมืองเนี่ยแหละ <laughs> เห็นไหมคะแม้กระทั่งประธานสภาเนี่ยโอ้โหยัง เขาเรียกอะไรฟัดกันเอาเป็นเอาตายเลยนะคะเพราะว่าเราก็ได้เห็นนะว่ามันก็มีการวางหมากว่า ทางหมอชลน่านเขาอยากได้เป็น ประธานรัฐสภา นะคะ แล้วก็บอกว่าแต่หากอนุมานตามอาจารย์เขียนก็คืออยากจะให้ประยุทธ์เนี่ยรักษาการยาวนานหรือว่าอยากจะได้รัฐบาลแห่งชาติมากกว่าหรือยังไง นะคะ บางคนก็บอกว่าการพูดแบบนี้เป็นอันรู้ใจกัน บางคนก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าจะอ้อมไปทำไมในเมื่อมันมีทางเดียวเห็นเห็นยังไงก็ต้องมีอนุทิน ไอ้376ก้าวไกลเองก็จะไม่รวม อะไรนะก้าวไกลเองจะรวมไม่รวมก็ต้องยกมือให้ ไม่รวมก็เสียโอกาสไปรัฐบาลใหม่เขาก็มีหน้าที่ในการตั้งสสรแก้รัฐธรรมนูญยุบสภาก็ไปว่ากันใหม่ในกติกาที่แฟร์มากกว่านี้ ก็เนี่ยแหละคือเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กัน อย่าง เต็มที่เลยนะว่ามันก็ นั่นแหละมันก็เป็นไปตามที่ คือมี่เข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะมองไปในประเด็นที่อาจารย์สมศักดิ์แล้วก็มี่ได้มองแหละว่ามันจริงอ่ะก็คือคุณภูมิธรรมเขาก็พูดอย่างนั้นแหละแต่ว่าเห็นไหมคะว่าที่มีคนมาแก้ต่างหรือว่ากล่าวหาอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นแฟนคลับของพรรคเพื่อไทย นี่มาอีกแล้วคนนี้น่าจะเป็นแฟนคลับของเพื่อไทยโดยตรง มาด่านะคะบอกว่า แอดมินเพจอาจารย์เจียมเนี่ยก็เน้นย้ำเหลือเกินแฟนๆเพื่อไทยเขาก็บอกรอบที่ร้านแล้วมั้งว่าถ้าเพื่อไทยกล้าจะไปจับมือกับขั้วรัฐบาลเก่าก็เตรียมตัวที่จะเป็น ประชาธิปัตย์2ได้เลยคนเชียร์เขาก็มีความคิดเองได้ แอดมินนะคะทางเพจอาจารย์เจียมก็ย้ำวนอยู่ที่เดิมเหลือเกิน ปกติแล้วแกไม่ใช่คนพายเรือวนในอ่างอยู่แบบนี้อันไหนแกถามแล้วมีคนตอบแล้วแกก็จะจบไม่ใช่ขุดหาข่าวแบบนี้มาใส่ใครอันนี้ไม่เห็นด้วยนะคืออาจารย์สมศักดิ์เนี่ยเป็นคนที่ <laughs> ย้ำเดิมๆเลยและยึดมั่นในความคิดของตัวเองถ้าคิดว่าถูกแล้วแกก็จะยึดมั่นอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรมาสนับสนุน แกได้เนี่ยแกก็จะนำมาสนับสนุนอย่างในเคสเนี้ยมันยังเป็นเรื่องที่ยังมาไม่ถึงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมี่คิดว่ามันไม่ได้แปลกอะไรเลยกับการที่อาจารย์สมศักดิ์จะมาย้ำวนถูกไหมคะเพราะว่าคุณบอกว่าย้ำวนก็จริงแต่เรื่องมันยังไม่เกิดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็แสดงว่า มองอาจารย์สมศักดิ์ไม่ถูกละ แล้วก็ เนี่ยคือแม้กระทั่งคุณจะมาพูดว่าพูดเป็นรอบที่ล้านแล้วก็มั้งรอบที่ล้านแล้วมั้งแต่ว่าคุณเห็นไหมคะว่าถ้าย้อนไปฟังคลิปที่คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์มันถูกต้องไงมันก็คือเนี่ยแหละถ้าตีความออกมามันก็ได้เป็นลักษณะนี้ก็แสดงว่าคนคนนี้ก็ยังเขาเรียกอะไรเห็นไหมคะพอความเป็นติ่งความเป็นแฟนคลับของเพื่อไทยเนี่ยก็จะมองข้ามความเป็นจริง นะก็ขอผ่านไปเลยละกัน แล้วก็บอกบางคนก็ยอมรับความเป็นจริงนะบอกว่าทำจริงรอบหน้าก็เตรียมตัวคะแนนหายเกินครึ่งแน่นอน แต่ว่าอันนี้ก็ว่าไม่ได้เนอะเพราะว่าทางแฟนคลับเพื่อไทยเนี่ยก็คงจะเหมือนอย่างคุณสมบัติทองย้อยหรือเปล่าที่เขาคิดว่าเฮ้ย ยังไงเขาก็ไม่เลือกเราอยู่แล้วแล้วจะกลัวทำไมอ่ะก็เดินหน้าไปเลยดีกว่าเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลไปเลยแล้วก็ทำผลงาน เดี๋ยวขี้ค้านก็จะคลานกันกลับมา ชื่นชอบพรรคเพื่อไทยใหม่เพราะอะไรเพราะมีผลงานไงก็ดันไปสิสวัสดิการ ค่าครองชีพหรืออะไรก็แล้วแต่เศรษฐกิจปากท้องดีปุ๊บประชาชนก็ลืมก้าวไกลแล้วก็หันมาเลือกเพื่อไทยอันนี้ตามที่เขาได้เคยพูดนะ หลายๆคนก็พูดแนวนองนี้ว่าจะไปสนใจมันทำไม มัน จะให้มัน เขาเรียกอะไรนะแอนตี้ต่อไปก็แอนตี้ต่อไปเดี๋ยวต่อไปพอเรามีผลงานเนี่ยมันก็จะเข้ามาหาเราเองอันนี้ก็เป็นความคิดของคนที่ เป็นเขาเรียกอะไรอะติ่งอย่างเพื่อไทยโดยแท้อย่างพวกเคสามถุยหรือว่าทางสมบัติทองย้อยอะไรแบบเนี้ยนะ เนี่ยส่วนใหญ่จะมีคนแสดงความคิดเห็นแบบนี้ทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้ว่าถ้าเกิดเพื่อไทยกล้าที่จะทำแบบนี้เนี่ยก็เตรียมตัวแน่นอนนะคะก็ ว่ากันไปเนาะ อันนี้ก็คือการเคลื่อนไหวของคุณภูมิธรรมนะคะก็เราก็นำเสนอให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่ามันมีความเคลื่อนไหวแบบนี้ส่วนใครจะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะก็ว่ากันไป แล้วก็ สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้นะคะก็ลองแสดงความคิดเห็นของคุณดูว่าคุณเนี่ย เห็นด้วยกับการตีความลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะคะก็ลองวิพากษ์วิจารณ์กันดู โอเคนะคะจบไปอีกเรื่องนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะสำหรับที่มี่พูดนะเดี๋ยวจะมีบทสัมภาษณ์ให้คุณได้ฟังตบท้ายอีกทีหนึ่งนะคะสักครู่ค่ะ